ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ถึงคำถามนี้กันนะครับว่าอันนี้เพื่อนถามมาว่า สงสัยว่า EMA ที่มักใช้กัน ติงก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามักใช้กันนี่คือใครใช้เนาะ15 30 50 89 233 แต่เส้นมีนัยสำคัญอย่างไร คือตินบอกว่าอันนี้น่าจะแล้วแต่ค่ายนะ คือตินจะใช้ ที่ตินอันนี้ที่ตินเข้าใจว่าเข้าใจส่วนตัวนะ เข้าใจส่วนตัวว่าตินเห็นเขามักใช้กันน่ะจะน่าจะมีอยู่2ค่าย ค่ายหนึ่งอาจจะเป็นค่ายที่ใช้ 50 15 25 50 100 200 วัน อันนี้เราจะเห็นค่ายหนึ่งที่เป็นแบบนี้เนาะที่มันจะเป็นเลขแบบเลขลงท้ายด้วย 5 25 อะไรแบบนี้กับอีกชุดหนึ่งเป็นชุดเต็มๆเลยนะ ก็คือชุด 13 34 89 233 เนาะจริงๆตินเขียนโพสต์นี้เอาไว้ให้นานแล้วนานแบบว่า สมัยก่อนตินเกิดทันยุคที่ก็ใช้SMA ด้วยซ้ำเป็น Simple อะเนาะ พอถัดมาเป็นอีกยุคหนึ่งที่เป็นยุคที่เขาใช้ exponential กันก็มีคนใช้ exponential กัน แล้วก็คือตินจะใช้ชุดนี้นะครับ ชุดที่เป็นชุด 13 34 89 233 เนาะ ชุดนี้เขาเรียกว่าชุดเลขไฟโบนะ มันเป็น เรียกว่าไงดีอะเนี่ย Fibonacci number จริงๆแล้ว moving average ที่เป็น Fibonacci number เนี่ย มันจะมีความสามารถแฝงอยู่นะ มีความสามารถแฝงก็คือ อันนี้เรารู้ไว้ก่อนเลยว่า 3 นี่ก็ใช่นะ 5 นี่ก็ใช่ 8 นี่ก็ใช่ 13 ก็ใช่นะ แต่ว่าทำไมเขาเลือกใช้เป็นบางเลขอ่ะ เพราะว่า ถ้าให้มันล้อกับ time frame หรือ multiple time frame ที่เขาใช้กันอ่ะ มันเลยจะมีความเรียกว่ามีความลึกลับซับซ้อนอยู่เข้าไปอีกหลายชั้น คือปกติแล้วคนที่ใช้ multiple time frame อ่ะเขาใช้เป็น เรียกได้ว่า time frame หาร 4 จริงๆ มันไม่ได้ถึงกับ 4 เป๊ะ แต่ว่ามันก็จะเป็นคล้ายๆ เหมือนกับ time frame หาร 4 ก็คือ week มา day week มา day เนี่ยคือ 1 แท่ง week เนี่ยมันเท่ากับ 5 แท่ง day มันก็เกือบๆจะ 4 เนาะ แล้วก็ day อ่ะ ไปหา day นะ day ไปหา time frame 1 ชั่วโมง หรือว่า time frame 60 เนี่ย มันจะเท่ากับ 4 แท่ง แล้วก็ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย 1 ชั่วโมงอะนะ 1 HR เนี่ย ไปหา time frame 15 เนี่ย มันก็จะเท่ากับ 4 แท่ง แล้วก็ time frame 15 ไปหา time frame 5 มันจะเท่ากับ 3 แท่ง ปกติแล้วอ่ะ คนที่ใช้ multiple time frame อ่ะ เขาต้องการหาเลขที่มันเป็นเลขที่เรียกได้ว่า moving average อ่ะ มันไม่ขัดกัน เวลาเทรดเดอร์ที่เขาเทรดแบบเทรดละเอียดอ่อนอ่ะ เขาจะเทรด multiple time frame กัน แล้วเวลาเขาเทรด multiple time frame อ่ะ เขาไม่อยากให้ moving average ที่เป็น dynamic แนวรับเนี่ย หรือ แนวรับที่เลื้อยได้อะบางทีตินชอบเรียกแนวรับที่มันโค้งได้หรือแนวรับที่เลื้อยได้หรือบางคนเขาจะเรียกว่า dynamic resistance line อะก็คือพวก dynamic ต่างๆเนี่ยที่ไม่ใช่แนวรับแนวต้านแข็งที่มันเป็นเส้นตรงเส้นเฉียงเส้นนอนอะไรแบบนี้เนาะเขาต้องการให้มันไม่ขัดกันหรือว่าให้มันสอดคล้องกันพอเวลาเขาต้องการให้ moving average มันสอดคล้องกันอย่างเงี้ยก็เลย ตินก็ไม่รู้ประวัติเหมือนกันนะเพราะว่าอาจารย์ตินเขาก็สอนมาอีกทีนึงว่าเอ้ยอันเนี้ย มันไม่ซ้อนกันมันไม่ซ้อนกันยังไงสมมุติลองกลับไปดูที่โพสต์นี้แล้วกัน โพสต์นี้จริงๆตัวอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะแบบนี้ทุกครั้งนะแล้วก็ efin เป็นโปรแกรมที่มันมีข้อจำกัดด้วยเหมือนกันอย่างสมมุติถ้าเกิดเราดู คร่าวๆอย่างเงี้ยคร่าวๆอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าแบบเอ้ยใน time frame week เนี่ยสวัสดนานมากแล้วนะโพสต์นี้มันโพสต์ตั้งแต่ปี 2018 สวัสดเนี่ยใช้ EMA เส้นสีน้ำตาลเนี่ยเส้นสีน้ำตาลคือเส้น34นะเส้นสีฟ้าเนี่ยคือเส้น13 13 34แล้วก็89สีเหลืองเนี่ย ถ้ามาถึงเส้นตรงกลางเนี่ยเส้นตรงกลางคือเส้น34อ่ะใช้เป็นแนวรับตรงนี้นะแล้วก็ใช้เป็นแนวรับตรงนี้พอเวลาเรามาสังเกตดูดีๆใน time frame day อ่ะมันจะใช้ EMA 89 เป็นแนวรับแล้วก็ใช้ EMA 89 เป็นแนวรับแล้วใช้ EMA 89 เป็นแนวรับ3เส้นเนี้ยเวลาคนที่เทรด multiple time frame อ่ะเวลาดูปุ๊บแล้วมันจะไม่ขัดกันก็คือเฮ้ยมันมาถึงแนวรับ dynamic แนวนี้แล้ว ใน time frame day ก็มาถึงแนวรับ dynamic แนวนี้แล้วเหมือนกันแต่ถ้าเกิดสมมติเราไปใช้เลขแข็งอ่ะพวก 50 15 25 50อ่ะมันจะเหลื่อมกันมันจะเหลื่อมกันคือยังไงดีมันจะ ขัดกันไปหมดอ่ะขัดกันไปหมดอ่ะแต่ตินไม่มีตัวอย่างของ 50 15 25 เนาะแต่อันนี้น่าจะเป็นของคนทั่วไปอ่ะที่ใช้กันก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดคนที่ใช้ 50 15 25 แล้วเวลารู้สึกว่ามันเหลื่อมกันเขาก็รู้สึกไปเลยว่าเออมันเหลื่อมก็มันเหลื่อมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่ใช้ชุด 13 34 89 233 เนี่ย เขาจะดูว่า มันไม่น่าจะเหลื่อมกันแล้วมันก็น่าจะเป็นแนวรับที่มันใช้ทับซ้อนกันได้ เช่นอันนี้ตินเอาตัวอย่างที่มันแบบพอดูได้มาให้ดูนะแต่ว่าเดี๋ยวติน จะเล่าเรื่องข้อจำกัดของ Moving Average ใน efin ให้ฟังต่ออย่างสมมุติตรงเนี้ย ด้านซ้ายเป็น time frame week นะอันนี้ตินเอาเส้นสีฟ้า 13 เส้นสี ส้มๆเนี่ย34แล้วก็เส้นสีเหลืองนี่คือ89แล้วก็เส้นสีน้ำตาลคือ233ถ้าเกิดเราเห็นคนใช้อันเนี้ยตินบอกไว้ก่อนเลยถ้าเกิดเป็นคนที่มาจากรากของสายเดียวกันหรือว่าสำนักเดียวกันเนี่ยปกติแล้ว EMA 89 จะเป็นสีเหลืองแล้วก็ถ้าเป็นตินสอนติน จะใช้ EMA 89 สีเหลืองที่มันเป็นลาย2ด้วยลาย2หมายถึงว่าแบบเป็นเส้นหนานอกนั้นเส้นอื่นจะเป็นเส้นบาง อ่ะอย่างเราดูอันนี้นะ CPO Time Frame Week ในตอนเนี้ยเห็นว่ามันขึ้นมาแหย่2ครั้ง จิ้มตรงนี้2ครั้งตึ๊กอ่ะเวลาเราเทรด multiple time frame เวลาเราดูเอ้ยเราดู week เสร็จปุ๊บทีนี้เรามาดู day เห็นป่ะตรง day มันจะใช้ EMA 233อ่ะ เป็นตัวที่มา test 2ครั้งตรงนี้เหมือนกัน เวลาคนที่เทรด multiple time frame ปุ๊บ แล้วใช้ moving average ชุดนี้มันจะไม่ขัดกัน คือสมมุติว่าเรารู้แล้วว่ามันจะมา test level นี้ในไม่ว่าจะเป็นใน week หรือว่าเป็นใน day เงี้ย เวลาเขาจะเทรดแล้วมันจะไม่ เรียกว่ามันไม่ขัดกัน หรือว่ามันไม่ตีกันแบบนั้นก็ได้ มันไม่ตีกันแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราดูว่าตั้งแต่ตำแหน่งตรงเนี้ย ที่ไล่ลงมาเนี่ย ที่ตอนโควิดมันเลื้อยลงมาเนี่ย จะใช้ moving average 13 เนี่ย เป็นแนวต้านตึ๊ดตึ๊ดลงมา ถ้าเกิดเรามาเห็นใน day เราจะเห็นว่าแบบมันใช้ moving average 34อ่ะเป็นแนวต้าน dynamic เหมือนกัน อย่างเงี้ยเวลาเทรดไปปุ๊บแล้วมันจะสัมพันธ์กัน แล้วมันจะไม่ขัดตากัน จะพูดแบบนี้ก็ได้มั้งเพราะว่ามันจะไม่ขัดตากัน แต่ว่า ทีนี้มันจะมีข้อจำกัดหลายอย่างหลายอย่างเหมือนกันนะ หลายอย่างเหมือนกัน ใน efin เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าใน efin เนี่ยข้อจำกัดอันดับแรกของ efin เนี่ยก็คือเราไปรู้เรื่องเกี่ยวกับข้อจำกัดของโปรแกรมนิดนึง คือ Data ใน efin เนี่ยปกติแล้วอ่ะเขาจะโหลดมาให้เราแค่ 300 แท่ง แล้วแต่ template ของเราว่าเราจะไปตั้งว่าเราต้องการให้โหลดระดับ time frame ไหนมากี่แท่ง ซึ่ง maximum ของ efin คือ 2,000 แท่ง 2,000 แท่งเท่านั้นนะ 2,000 แท่งเท่านั้น แต่มันจะโหลดมาแค่ครั้งแรกครั้งเดียวที่มันนานหน่อย อันเนี้ยมันก็จะทำให้แต่ละคนเนี่ยปรับค่าตรงนี้ไม่เท่ากัน พอปรับค่าตรงนี้ไม่เท่ากันปุ๊บ การที่มันจะไปสร้าง moving average อ่ะ มันจะไปสร้างได้ไม่เท่ากัน ถ้าคนน่ะ ต้องการใช้แบบโหลดให้เยอะๆ แล้วกะว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะ backtest นะ จะดูกลับย้อนกลับไปยาวๆอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่า 233 กับ 89 เนี่ยมันมีขีดจำกัดของมันก็คือ มันต้องเกิดมาก่อน 89 89 แท่งเทียนอ่ะ มันถึงจะสร้าง moving average ได้ 1 จุด ทีนี้ต้องเกิดมาทั้งหมด 233 แท่งเทียน มันถึงจะสร้าง moving average 233 ได้ 1 จุด อย่างอันเนี้ย time frame week เนี่ยโหลดมาแค่ 300 แท่ง 400 แท่ง มันก็จะสร้าง moving average ได้แค่นี้ แต่พอเวลาสร้างได้แค่นี้ปุ๊บ บางคนเนี่ย ตินเห็นบางคนแล้วชอบไปติ๊กแบบนี้ ชอบไปติ๊กตรงนี้ ชอบไปติ๊กตรงนี้ก็คือแบบช่วย simulate การสร้างอ่ะให้จุดเริ่มต้นอ่ะมันมี moving average ด้วย ทีเนี้ยพอจุดเริ่มต้นมันมี moving average จุดเดียวกันปุ๊บเนี่ย ทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ มันเริ่มจะใช้ไม่ได้แล้วแบบนี้ ถ้าเกิดคนไปติ๊กตรงนี้มันเริ่มจะใช้ไม่ได้แล้ว ใครไป back เพราะว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นจุดเดียวกัน ตินก็เลยแบบว่า เออ เอาออกบ้างไม่เอา เอาออกบ้าง ซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วอยากดูบ้างเล็กน้อยนะฮะ ถ้าเกิดจะให้ดีเลยกับ moving average set นี้นะ แล้วคนอยากจะเอาไป back test นะ มันจะต้องเอาไปดูใน TView หรือว่าคนที่ใช้ BizNews ที่จำนวนแท่งแบบมันเยอะๆ แบบ เราลากต่อไปด้านหลังเนี่ย ลากต่อไปด้านหลัง ลากไปได้แบบยาวๆ ยาวเหยียดเงี้ย ลากต่อไปได้เรื่อยๆ อย่างเงี้ย เออ มันถึงจะ back test ได้ เพราะว่าแบบ แท่งเทียนมันมีมากพอแล้วมันแบบมันไม่โดน adjust แต่ว่าพอเรา backtest จนเราแบบเข้าใจการเทรด moving average ชุด Fibonacci number หรือชุดเลข Fibo นี้ปุ๊บ พอเรา รู้ว่ามัน เล่นกับมันยังไงแล้วอ่ะเราก็ไม่จำเป็นละที่เราจะต้องใช้ยาวๆเพราะว่าปกติเราจะเทรดใกล้ๆปัจจุบันต่อให้ moving average ตรงเนี้ยมันต่อหางไปยังไงเราก็ไม่สนใจเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังเทรดบนอะไรอยู่เทรดบนอะไรอยู่เนาะ อันนี้ติงก็แบบอ่ะไปพยายามหาแบบตัวอย่างให้มันแบบพอดูได้มันนิดนึงพอดูได้มันนิดนึงนะด้วยข้อจำกัดของ efin ที่มันมีอยู่แค่นี้อย่างสมมติตรงเนี้ยมันลงมา test 3 4 3 4 3 4 3 4 ตรงนี้3ครั้งเห็นเนี่ยตรงเนี้ยเนาะ1 2 3อย่างเงี้ยใกล้ๆกันอ่ะอ่าฮะอย่างตรงนี้มันก็จะลงมา test 89เวลามันตีจะชอบพูดว่ามันเป็นชุดที่เดินทางข้ามเวลากันได้ข้ามเวลากันได้อย่างเช่นอะไร ถ้า main เราเป็น week หรือเรา bias trend ด้วย week เวลาเรามาเทรดใน day อ่ะมันก็จะแบบค่อนข้างจะ support กัน แบบนี้ อย่างนี้เนาะเป็นต้นนะเป็นต้นอ่าฮะแล้วก็ บางคนบอกว่าเฮ้ยจังหวะมันพันไปพันมาเนี่ยมันก็ไม่แม่นเลยเออ moving average ทั้งโลกครับไม่ว่าใช้ชุดไหน ถ้าจังหวะที่มันมาเลื้อยพันกัน หรือมันเกิดภาวะพันเส้นน่ะยังไงอ่ะมันก็ใช้เป็นแนวรับไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีแนวรับ dynamic เนาะส่วนมากแล้วเราก็จะไปดูที่มัน strong trend strong trend อย่างเงี้ยสมมติตินเห็นอย่างเงี้ยนะตอนนั้นฟินแบบใช้ EMA 89 กราฟ week เนี่ยเป็นแนวรับอย่างเงี้ยถ้าเกิด ต่อให้ใน day ตินมองไม่เห็นอะไรอ่ะสมมติใน day ตินมองไม่เห็นอะไรตินก็รู้แล้ว อันนี้มันเป็น moving average 233 อันนี้เป็น moving average 233 ใน time frame day อันนี้เป็น moving average 233 ใน time frame day ถ้าเกิดมันลงมา test moving average 233 ใน time frame day แสดงว่าการที่มัน impulse ขึ้นไปตรงเนี้ย มันน่าจะ impulse ขึ้นไปหลักปีอ่ะเพราะว่ามัน 233 แท่ง day อ่ะ อ่าฮะ233 แท่ง day ในนี้หรือในโซนที่ตินตีวงกลมใหญ่หรือว่าสี่เหลี่ยมใหญ่ตรงเนี้ย ก็คือตรงเนี้ยคือรอบของฟินตรงเนี้ยคือประมาณปีหนึ่งอ่าฮะ ประมาณปีหนึ่ง233 แท่ง day ก็คือเราตีแบบนี้ก็ได้ EMA 89 ก็คือประมาณไตรมาสหนึ่งแล้วก็ 233 แท่ง day ก็ประมาณ 1 ปี เพราะว่าเรามีวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะ ประมาณ 150 วันต่อปี แล้วก็เราจะเทรดกันจริงๆ ประมาณ 200 200 200 วันเทรดต่อปี มันก็จะเป็น moving average ที่มันสัมพันธ์กับ fundamental ที่ออกมาในรายไตรมาสกับ fundamental รายปี รายปีเนาะสำหรับคนที่ใช้ moving average 89 กับ 233อ่าฮะ อย่างอันนี้ตินลองเอาทองโกมาให้ดูทองโก เพราะว่าทำไมตินเอา หุ้นที่มันเป็น impulse ขาขึ้น เพราะว่าเวลามันเป็น impulse ขาขึ้นเนี่ย moving average มันจะแตกออกจากการพันเส้นที่มันสร้างภาวะเป็น chart pattern อ่ะอย่างสมมติตรงนี้มันสร้างภาวะเป็น chart pattern เวลามันเป็น chart pattern เนี่ยมันจะเกิดภาวะที่คนที่เทรด moving average จะเรียกว่าภาวะพันเส้น หมายถึงว่าแบบ moving average จะพันไปพันมา หรือแท่งเทียนมันพันกับ moving average พอมันเกิดภาวะพันเส้นแบบนี้ปุ๊บ พอเวลามันเกิดการระเบิดหรือ explosive จากกำลังของ chart pattern ที่มีการสะสมกำลังตรงเนี้ย ทีเนี้ยมันก็จะใช้ dynamic resistance line เป็นแนวรับ เช่น moving average อย่างอันเนี้ยเราดูใน time frame 60 อ่ะ เราเห็น เอ้ย ใช้ EMA 13 รับดี ถ้าเกิดเราไปเทรดหรือเราไปมอง time frame ที่เล็กกว่านั้นน่ะ เราก็จะรู้ว่า อ๋อ นี่ไงมันใช้ EMA 34 อ่ะ เป็นแนวรับเหมือนกัน เวลามันสอดประสานกันแบบนี้มันจะเทรดแล้วมันไม่ค่อยงง มันเทรดแล้วมันไม่ค่อยงง มันไม่ใช่แบบเหลื่อมกันไปหมด แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับขนาดเป๊ะมาก เพราะบอกแล้วว่าเวลาเรามา backtest ย้อนหลังเนี้ย มันจะติดข้อจำกัดของ efin เพราะว่าแบบ เอ้ย ตรงนี้มันแท่งมันเริ่มแบบไม่ค่อยพอแล้วมันจะไป adjust ที่จุดเริ่มต้นกันหมด อือฮึมันไป adjust ที่จุดเริ่มต้นกันหมดเนาะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอันนี้มันจะเหมาะสำหรับคนที่เทรด time frame เดียว เช่น สมมุติเทรด time frame 60 time frame เดียวเงี้ย เราเห็นแบบนี้ปุ๊บ แสดงว่าเรารู้แล้วมันเป็น EMA 34 ในระดับ time frame 15 แล้วอาจจะเป็น EMA 19 เออ EMA 89 ในระดับ time frame 5 นาที อย่างเงี้ยเขาจะรู้เลยว่า เอ้ย มัน test ในระดับตรงเนี้ย มันอาจจะเป็น EMA 89 ในระดับ time frame 5 นาที แสดงว่ามันมีโอกาสว่ามันจะ impulse ขึ้นไป แล้วกลับมาที่แนวรับนี้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ในอีกกี่นาทีหรืออีกกี่ชั่วโมง หรือในอีกกี่แท่ง 15 นาที แต่อันนี้มันต้องเป็นคนแบบคุ้นเคยกับระดับของการใช้ moving average แล้วก็รอบด้วยเหมือนกัน แล้ว deep ของ cycle อ่ะ หรือ deep ของรอบเนี่ย ที่มันพอมันมา test เส้นนี้ครบ 3 ครั้ง เดี๋ยวมันจะลงไป test deep ที่ลึกกว่า 1 ครั้งอะไรแบบเนี้ยของคนที่ get เรื่อง cycle หรือว่าเรื่องรอบหรือว่า Elliott Wave ที่ deep ของแต่ละ sub wave มันไม่เท่ากันอ่ะ มันจะ test ในระดับ sub wave เดียวกัน 3 ครั้งและอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะลงไป test ในระดับ deep ที่ลึกกว่า อันเนี้ยมันก็จะแล้วแต่สไตล์แล้วแต่เทคนิคอีกเยอะเลยที่ว่าแต่ละคนจะใช้อะนะมากกว่าว่าเอ้ยมันจะเป็นแนวรับแบบไหนอย่างเงี้ยสมมติเห็นมัน test 3ครั้งอะแสดงว่าครั้งหน้า เส้นเร็วอะไม่มีโอกาสจะรับไม่อยู่แล้ว ถ้าเกิดสมมติว่าจะรอแนวรับอีกทีหนึ่งอะต้องมารอแนวรับที่เป็นเลเวลที่ 2 หรือแนวรับเส้นที่ 2 ก็คือ 34 ถ้าเกิดมันมาถึง 34 จริง แสดงว่ามันอาจจะมาถึง EMA 89 ในระดับ time frame 15 นาที อะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะขึ้นไปได้อีกกี่นาทีอีกกี่ชั่วโมง แบบนี้เป็นต้นเนาะอ่าฮะก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดคนที่เทรด multiple time frame อยู่แล้วอ่ะแล้วถ้าเกิดไปใช้ชุดที่มันเป็นชุดเต็มแบบนี้ ชุดที่มีแบบ สี่เส้นเลยแบบนี้มันก็จะชวนงงแล้วมันก็จะตีกันไปตีกันมาอีก ติงก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเทรดเดอร์คนนั้นเทรดแค่ time frame เดียว เช่นเทรด time frame day เป็นหลัก จะใช้ชุดนี้ไปเลยก็ได้ ชุด สี่เส้นเนี่ย จะใช้ชุดสี่เส้นไปเลยก็ได้สำหรับคนที่เทรด time frame เดียว แต่ถ้าเกิดเป็น เทรดเดอร์ที่เทรด multiple time frame อยู่แล้ว อย่างสมมติเป็นติงเงี้ยติงเทรด multiple time frame อยู่แล้ว เป็นมาตรฐานอยู่แล้วของชีวิตอย่างเงี้ย คือเทรดแบบนี้มาหลายปีแล้วอย่างเงี้ย ติงก็จะดูว่าแบบ ปกติแล้วอะ product ที่เราเทรดอยู่อะ มันสัมพันธ์กับ moving average ชุดประมาณไหนแล้วก็ time frame ไหนเป็นหลัก จริงๆจริงๆมันมีแนวในการหาด้วยนะว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ย volatility ของหุ้นแต่ละตัวเนี่ย มันเหมาะกับการเทรด time frame ไหน แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาสอนเรื่องนี้เนาะจะมาสอนเรื่องจะมาเล่าเรื่องเกี่ยว moving average ให้ฟังก่อนอย่างสมมุติTFEX ปัจจุบันเงี้ยตามรูปเงี้ยอย่างสมมุติอันเนี้ยมันผ่าน time frame 1นาทีมันผ่าน EMA 89 ของ time frame 1 มาแล้ว ทำท่าเหมือนจะ cross ถ้าเกิดสมมุติใน time frame 5 มัน cross ไม่จริงมันติดตรงเนี้ยแล้วมันติดใน time frame 5 สมมติมันติด EMA 89 ของ time frame 5 พอดี ทีนี้เราก็จะรู้ละอ๋อ มันใช้ EMA 89 ของ time frame 5 ทีเป็นหลักเราอาจจะเทรดด้วย EMA 89 ของ time frame 5 เป็นหลักไปเลย ใช้เป็นแนวต้านแล้วก็ short อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือถ้าเกิดสมมุติว่ามันทะลุ EMA 89 ของ time frame 5 ไปไปถึงเส้นที่ 2 เนี่ย ถึง EMA 233 ของ time frame 5 นาทีอย่างเงี้ย ติงก็จะรู้แล้วอ๋อ มันอาจจะมาสัมพันธ์กับ EMA 89 ของ time frame 15 ที่ตรงกับ low ก่อนหน้าตรงนี้พอดี อ๋อ แสดงว่าแนวต้านตรงนี้เป็นแนวต้านแข็งนะ เพราะว่ามันเป็นแนวต้าน 2 ชั้นที่เป็นแนวต้านร่วมระหว่าง low ก่อนหน้า เป็นพักฐานใต้ low ก่อนหน้าพร้อมกับ EMA 89 ตรงนี้มันก็จะเป็นแนวต้านชั้นแข็ง ชั้นที่แข็งกว่า อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติเรารู้ว่าแนวต้านอันนี้มันแข็งกว่าอย่างเงี้ย อันนี้เราอาจจะปล่อยฟรี เช่นสมมติ เอ้ย ถ้าเกิดมันจะขึ้นไป test เราก็ไม่ต้องไปรอแบบไม้หนึ่งก่อนแล้วค่อยไปเข้าไม้สองเบิ้ลเราก็ไปรอไม้สองเบิ้ลทีเดียวเลยดีกว่า ถ้าเกิดมันไหลลงต่อแล้วก็ run ตามเดิมไม่ต้องซื้อเพิ่มอะไรอย่างนี้เป็นต้น มันก็มีหลายแนว มีหลายวิธีคิด แล้วก็มีหลาย จะพูดว่าไงดี จะพูดว่าแล้วแต่ความสามารถพื้นฐานที่จะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ของแต่ละเทรดเดอร์แต่ละคน แล้วก็ปรับประยุกต์ใช้ในแต่ละสไตล์ด้วยนะ แต่ว่า core ที่แท้จริงอ่ะ core ที่แท้จริงของคนที่ใช้ 89 กับ 233 เนี่ย คือคนที่ เอาไว้เทรด multiple time frame นะ แล้วตินก็ไม่ใช้เส้นเร็วด้วย ตินจะใช้ 4 จอ 4 time frame 5 time frame ไปเลย ส่วนคนที่เทรด time frame เดียว ตินก็จะเชียร์ว่าใช้เป็นชุดแบบนี้ก็ได้ แต่พอมันเป็นชุดแบบนี้ปุ๊บ เวลาเราพิจารณาอย่างเงี้ย สมมุติว่าเส้นเร็วสุดมันรับอยู่อ่ะ ให้เราเดาไว้ก่อนว่ามันอาจจะเป็น EMA 89 ของ time frame 5 เช่นสมมุติบางคนเอาไปเทรดหุ้นซิ่งเงี้ย ตินจะบอกให้เลยว่า สมมุติมันอาจจะเป็น EMA 89 ของ time frame 5 แสดงว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันใช้เส้นนี้รับแล้วมันลงต่อเลย แสดงว่าเอ้ย มันจะลงแค่ในระดับ impulse ของ time frame 5 นาทีนะ ถ้าเราจะเก็งกำไรระยะสั้นจริงๆ เราก็ต้องแบบ หวังไม่เยอะมาก หรือว่าพอมันมีแรงชุดอย่างเงี้ยปื๊ดแล้วเราก็แบบขายทิ้งเลย อย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ เราก็ลองไป backtest ดูนะ แต่ว่าเวลาเราไป backtest ตินก็จะเชียร์ว่าเวลาเราไปดูอันลึกๆ หรือดูอันไกลๆอย่างเงี้ย ต้องไปดูใน Biz New หรือว่าไปดูใน Trading View แล้วกันเนาะ แบบนั้นเนาะ อ่าฮะ งั้นวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ